สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเกมก้าวแรกสู่สังเวียนนะครับ ก็คือผมจะสอนวิธีการออกหมัดเบื้องต้นครับ การโยกหลบนะครับ หรือว่าการเข้าทำจังหวะนะครับ หรือการเล่นจังหวะครับ จังหวะบวกจังหวะอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค วิธีการเล่นกับบอทแบบ1ต่อ1ครับ คือเลือกมาที่3นะครับ แล้วก็กด O ไปนะครับ เราก็เลือกอันแรกเลยนะครับ แล้วก็เลือกตัวละครนะครับ ผมกดผิดนะ น่าจะไปกด ถ้าเรากดตรงสามเหลี่ยมเนี่ย มันจะมาที่ เมนูหน้าหลักนะครับ โอเค ก็คลิปที่แล้วนะ ผมทำการสอนโหลด save ไปนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครยังไม่โหลด save นะ คือตัวละครก็จะไม่มีแบบนี้นะครับ ก็คือตัวละครมันจะน้อยมากเลยนะครับ โอเคมา เรามาเลือกคู่แข่งกัน โอเค ไปครับ ผมจะมาสอนนะ ก็คือ ผมแนะนำให้ทุกคนแบบตั้งเหมือนผมนะ คือเอา L มาไว้ฝั่งนี้นะ เอา R มาไว้ฝั่งนี้นะทุกคน เชื่อผมนะ ผมว่ามันดี แต่ว่า แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมเล่นในมือถือนะครับ ตามสะดวกเลยนะครับ แต่ว่าผมอันนี้มันถนัดมือขวานะครับ แต่ผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คือ ปุ่ม L เนี่ย มันสำคัญมากนะครับ โอเค ผมจะอธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับ คือปุ่มทิศทางเนี่ย ขึ้นลงเนี่ยก็คือการเดินหน้าถอยหลังนะครับสำหรับขึ้นลงนะ ถ้าเรากด2ครั้งเนี่ยมันจะพุ่งเข้าไปด้วยความเร็วนะครับ กดจิ้ม2ครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเดินธรรมดาเนี่ยก็จะถอยหลังช้าๆ เดินหน้าช้าๆนะครับ แต่ถ้าเรากด2ครั้งรัวๆไวๆนะครับปั๊บนี่ครับมันจะก็ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มทิศทางทางซ้ายและขวานะจะเป็นการวนนะครับ เนี่ยวนรอบอย่างนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยครับแล้วก็กดจิ้มแล้วก็ นี่ครับเหมือนเดิมนะถ้าเรากด2ครั้งแล้วเรากดแช่ไว้เนี่ยมันจะเป็นการหมุนด้วยความเร็วเหมือนกันนะครับโอเคทางก็ประมาณนี้ครับส่วนวิธีการหลบหมัดนะครับก็คือให้เรากดปุ่มตัว L นะครับ นี่ครับกด L ค้างแล้วเราก็กดทิศทางที่เราจะหลบเลยนี่ครับนี่นะครับ คือทำไมผมถึงเอาปุ่ม L มาไว้ ฝั่งขวานั่นเองนะครับนี่หลบหมัดโชว์เลยนะครับผมแล้ววิธีการเข้าทำนะเมื่อจังหวะหลบหมัดนะเข้าไปใกล้ๆครับผมจะหลบหมัดปั๊บ แล้วก็ให้กดสี่เหลี่ยมกับตัว X พร้อมกันนะครับมันจะเป็นหมัดฮุกนี่นะครับ เข้าไปใกล้ครับมันจะฮุกนี่ครับโดนหัวไปแล้วนะครับเห็นไหมครับเราก็โยกไปครับสี่เหลี่ยมตัว O ด้วยไหมครับไม่ขอไปครับคือสามเหลี่ยมแล้วก็ตัว O ก็เป็นฮุกนะครับเนี่ยเป็นฮุกขวานะครับ โอเค นี่ครับถอยมาก่อนนะครับเข้าไปแล้วโยกครับโยกหลบครับ หลบแล้วกดเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ฮุกครับ นี่ประมาณนี้ครับสูตรเล่นนะครับ สำหรับตัวผมนะก็คือจะเล่นระยะห่างแล้วกดเข้าไปใกล้แล้วก็มาโยกหลบหมัดแล้วก็ทำการเล่นหมัดฮุกนะครับ แล้วก็เดินไปเย็บต่อยธรรมดาก็ได้ครับแล้วก็โยกหลบนะครับต่อยสัก 2-3 ทีแล้วก็โยกหลบนะครับโอเคครับตอนนี้ก็หมดยกแรกไปแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็จะเราดูผมเล่นเลยนะครับก็ผมจะน็อกให้ดูนะครับ โอเคผมจะน็อกโดยการเล่นหมัดฮุกนี่เลยครับ โอเคเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับบุกเข้าไปเลย แล้วผมก็โยกครับโยกหลบแล้วก็มาฮุกใส่ครับแต่ว่าจังหวะนี้ฮุกว่าวนะครับ ก็พยายามตามไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้คือมันหลบดีมากนะตัวนี้นะ ผมก็พยายามที่หลบแล้วก็บล็อกนะครับแต่ว่าผมต่อยเขาไม่โดนเลยนะยก2นะ พยายามที่จะเข้าไปใกล้ๆแล้วนะครับ มันเหมือนว่ามัน ผมว่าผมน่าจะต่อยแค่หมัดเย็บก่อนนะตอนนี้มันหลบเราได้ตลอดเลยนะครับเราจะฮุกอ้าวโดนแล้วครับ โดนแล้วมีมึนนะบอกนี้ดอกนี้มีมึนนะครับฮุกอีกทีนึงแต่ว่าสูงไปครับ มันว่าฮุกขวาเนี่ยจะโดนดีมากนะ จะโดนบ่อยกว่าฮุกซ้ายนะครับ ผมก็พยายามหลบไปเรื่อยนะครับ จ้วงท้องไปครับจ้วงลำตัวไปเรื่อยแล้วก็ฮุกครับ ตามจริงเนี่ยหมัดฮุกเนี่ยให้ต้อนเข้ามุมแล้วก็ค่อยฮุกนะครับเนี่ยจังหวะนี้เขาจะเข้ามุมแล้วนะครับเราก็เย็บไปก่อนนะครับแล้วก็มาฮุก โดนครับแต่ว่ามันถึกมากนะตัวนี้เขาก็ฮุกใส่เราเหมือนกันนะครับ เราก็โดนอยู่นะครับ แต่เขาก็โดนครับมาจังหวะนี้เราเปลี่ยนมาเข้ามุมแทนแล้วก็โยกหลบไปก่อนแล้วก็ กดตัวสี่เหลี่ยมไว้เป็นการต่อยธรรมดาครับต่อยฮุกธรรมดาโอ้ก็เป็นฮุกนะครับ แต่ว่าหมัดนี้แบบสี่เหลี่ยมกับตัว X พร้อมกันมันจะแรงกว่านะครับแต่ว่ามันจะช้ากว่า โยกไปเรื่อยครับแล้วก็ ผมว่าน็อกยากเลยว่ะ โดนครับโดนไป3แล้วหมดยกแรกไปนะครับ ก็วิธีสังเกตอีกรอบนึงคือตอนพักมุมนะเราจะต้องดูหน้าตาของตัวละครนะว่า ตัวละครนั้นหน้าตาเป็นไงบ้างครับทั้งสองฝั่งแล้วนี่ตาเขาปูดแล้วนะครับตาฝั่งตรงข้ามนี่ปูดแล้วนะ ว่าโดนหมัด <coughs> เพราะว่าโดนหมัดฮุกของเราไปนี่ก็ แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะผมจะเข้าไปเย็บธรรมดาก่อนแล้วก็จ้วงหลบแล้วก็มาฮุกนะครับโดนครับ จากที่ผมดูรอบแรกเนี่ยเราจะต้อง เราก็เข้าไปฮุกเลยไม่ได้ต้องโยกหลบแล้วเราก็ต่อยธรรมดาให้เขาเสียทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ก่อนนะครับแล้วเราก็ มาทำการฮุกนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันรักษาระยะค่อนข้างดีนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักตัวละครหรอกนะครับแต่ว่าผมก็ เห็นมันเกมมันสนุกดีน่าเล่นนะก็โหลดมาก็เลยมาสอนทุกคนด้วยนะครับ ฮุกไป ครับต่อยไปเรื่อยครับเดินต่อยครับโยกครับ นี่ครับโยกหลบไปเรื่อยครับ เย็บธรรมดาครับ เนี่ยโอ้เป็นจ้วงลำตัวนี่โอ้หลบสวยเมื่อกี้นี้อ้าวโดนนะครับโดนน็อกนะครับแบบนี้ครับ เอาละทุกคนเราได้นับแล้วนะครับ ดูซิว่ากรรมการจะนับถึงเท่าไหร่ฮะนี่มาถึงยก3แล้วนะผมว่าเขาน่าจะลุกไหวนะครับแบบนี้ โอเคยังลุกไหวนะครับ เราต้องไปซ้ำเลยนะครับ เพราะแต่ยังไม่ซ้ำมาทุกนะครับ ก็จะต่อยธรรมดาก่อนแล้วค่อยฮุกนะครับ แล้วครับโดนแล้วครับเลือดสาดแล้วเซแล้วครับฮุกอีกทีนึงครับ โดนครับ ทำลายจังหวะก่อนนะครับ ต่อยธรรมดาแล้วค่อยฮุกนะครับ ตอนนี้ก็รักษาระยะห่างค่อนข้างดีแล้วนะ เขาต่อยเราไม่ค่อยโดนเลยนะครับ เราก็เนี่ยครับเล่นง่ายๆครับเนี่ยโอ้แต่ว่าน่าจะฟื้นแล้วนะครับหลบหมัดค่อนข้างดีเลยนะครับ เนี่ยเขาดักหมัดเราเนี่ยครับจังหวะเขาต่อยเนี่ยเขาเราฮุกเนี่ยเหมือนเขาเห็นเราก่อนเลยนะ บอทตัวนี้ไม่โหดจังวะหรือว่ามันตัวละครมันโหดอยู่นะตัวนี้แต่ว่าดูความสูงก็ พอๆกันเลยนะครับแล้วหมดยกที่3ครับ หมดยก3แล้วนะครับทุกคนยกที่4ครับโอ้โหเกมนี้ หลบได้ครับสวนเลยครับหลบได้แล้วสวนเลยครับทุกคน ครับจังหวะนี้เราก็ค่อยหลบแล้วเราก็ฮุกใหม่ครับ แรกครับจังหวะนี้แรกหลบก่อนครับ หลบเสร็จเรามาฮุกครับเนี่ยเราดูจังหวะเขาต่อยพลาดแล้วก็เข้าไปใกล้แล้วก็ฮุกหมัดเลยนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้เขาเข้ามุมแล้วนะครับ เราก็สาดเลยนะครับ ต่อยธรรมดาเลยครับ แล้วก็มาฮุกโดนเลยนะครับ แบบนี้ครับเข้ามุมแล้วย้ำเลยนะครับ แบบนี้ผมว่าไม่น่าจะลุกนะครับทุกคนเพราะว่าเขานอนยาวเลยนะครับ โอเคก็น่าจะจบยกที่4นะทุกคน น่าจะไม่ลุกแล้วนะครับโอเคครับผมแล้วก็ เอาชนะน็อกได้ในยกที่4นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับใครอยากเล่นสูตรไหนยังไงก็ไปปรับใช้กันดูนะครับแต่ว่าแนวทางผมก็คือ ให้เอาฝั่ง L มาไว้ ฝั่งขวานะครับแล้วเอาฝั่ง R ฝั่ง R เพราะว่า L ฝั่งตัว R เนี่ยผมว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยผม ไม่ค่อยได้เอามาแบบว่าเลือกเอาไว้แบบปรับปรุงน้อยๆนะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมมากๆนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับ